สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่แปลงปลูกพริกนะครับ กับบรรยากาศตอนเช้าๆวันเสาร์ มาดูพริกนะครับพริกอายุ ประมาณเกือบหนึ่งเดือนนะครับอีก สองสาม วันก็จะหนึ่งเดือนนะครับดูสภาพต้นสมบูรณ์นะครับมีการแตกกิ่ง เยอะมากนะครับ เดี๋ยววันนี้ เราจะมา พาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการแต่งสาวนะครับ ที่เขาเรียกว่าการแต่งสาวพริกนะครับก็คือการ เป็นวิธีการบำรุงเพื่อให้ต้นของต้นพริกเนี่ย มี ขนาดลำต้นที่ใหญ่นะครับแล้วก็เป็นการทำความสะอาด ต้นพริกนะครับเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งสะสมของ กลุ่มพวกเชื้อรานะครับและก็แมลงที่จะมาทำลายพริกเรานะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะกลายก็จะได้เป็นการ ดูแลรักษาสภาพต้นพริกเราแบบใกล้ชิดนะครับก็คือเก็บ กำจัดวัชพืชด้วยพรวนดินไปด้วยนะครับเดี๋ยวมีวิธีขั้นตอนการทำอย่างไรเดี๋ยวมาชมกันนะครับ เพื่อนๆมาดูต้นพริกนะครับขนาด อายุเกือบหนึ่งเดือนนะครับ สังเกตที่ลำต้นของเขานะครับจะมีกิ่งแตกแขนง แทบจะทุกกิ่งเลยนะครับเป็นต้นสายเป็นต้นพริกสายพันธุ์อัมพวาโกนะครับการแตกกิ่งจะดีมาก เพราะนั้นวันนี้เราจะมากำจัดนะครับกำจัด กิ่งแขนงที่แตกออกมาเพื่อรักษาเลี้ยงลำต้นแล้วก็กำจัดวัชพืช กำจัดสิ่งที่อยู่อาศัยของพวกเพลี้ยพวกสัตว์ที่จะมาอาศัยอยู่กินต้นพืชเรานะครับสังเกตว่าจะมีต้นใหญ่กิ่งแขนงที่มีขนาดใหญ่นะครับเพื่อนๆไม่ต้องเสียดายนะครับ กำจัดทิ้งเลยนะครับวิธีที่เราจะเด็ดทิ้งนะครับถ้าเกิดเราดึงมาตรงๆเนี้ยครับดึงลงปุ๊บมันอาจจะทำให้ลำต้นฉีกขาดได้นะครับเพราะฉะนั้นมีวิธีแนะนำนะครับก็คือบิดซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ นะครับเขาก็จะออกแบบง่ายนะครับต้นกำลังอวบนะครับเด็ดง่ายมากนะครับ เด็ดออกนะครับ เอามือหนึ่งประคองกิ่งยอดไว้นะครับแล้วก็มือหนึ่งเด็ดออกครับ เด็ดออกขนาดไหนนะครับก็เอาแบบ โชว์ลำต้นไปเลยนะครับว่าเราต้องการรักษาลำต้นหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราปกคลุมฟางไว้เราก็จะ พรวนดินแล้วก็กำจัดวัชพืชไปด้วยนะครับ คือเราทำไปเรื่อยง่ายๆนะครับเพื่อนๆเราไม่ต้องมองว่ามันจะยากหรือเสียเวลาครับทำแล้วมันก็จะดูดี สวยนะครับ เป็นการกำจัดวัชพืชแล้วก็พรวนดินไปในตัวหลังจากนั้นเราก็จะใส่ ปุ๋ยฝุ่นนะครับพวกขี้ไก่นะครับเป็นปุ๋ยธรรมชาตินะครับ พรวนดินกันเลยนะครับเพื่อนๆพรวนดินเพื่อเอามาโอบโคนต้นลำต้นพริกเอาไว้นะครับ อย่างนี้ครับดินเขาก็จะร่วนซุยนะครับ พร้อมที่จะเดินรากแตกรากอีกครั้งแล้วก็เราก็จะใส่ฝุ่นนะครับฝุ่นหรือปุ๋ยขี้ไก่นะครับรอบๆตรงนี้นะครับเพื่อนๆเราจะไม่ใส่โคนต้นนะครับใส่รอบๆหลังจากนี้อีกสัก สองอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับต้นเดิมเนี่ย จะมีการแตกกิ่งแตกยอดที่ ใหญ่กว่านี้ครับลำต้นเขาก็จะใหญ่ขึ้น มันก็จะทำให้เราสามารถเก็บผลผลิตเราได้นานขึ้นได้เพิ่มขึ้น และผลผลิตก็น่าจะได้ได้มากกว่าตอนที่เรายังไม่เด็ดนะครับเพราะนั้นเราไม่ต้องเสียดายนะครับเราทำให้ต้นเขาสะอาดนะครับแสงแดดก็จะส่องถึงลำต้นส่งส่องถึง รากถึงโคนดินของเขานะครับ ก็จะทำให้ลดพวกเชื้อราต่างๆนะครับเพื่อนๆ อันนี้นะครับเป็นวิธีที่ ที่มาแนะนำให้เพื่อนๆดูนะครับอย่างเงี้ยก็จะดูสวยงามนะครับ ส่วนวัชพืชที่อยู่ตรงกลางพวกนี้เราไม่ต้องสนใจนะครับเดี๋ยวสักสองอาทิตย์ สามอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวกิ่งพันธุ์เขาจะแตกถึงกันแล้วเขาก็จะปกคลุม วัชพืชไปเองนะครับเพราะนั้นเราทำความสะอาดเฉพาะโคนแล้วก็เป็นการพรวนดินแบบนี้นะครับ เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ต้นนี้นะครับนี่มาดูนะครับ ก็ไม่ได้ช้าอะไรมากนะครับก็ทำไปเรื่อยๆ ผมว่าได้เร็วนะครับแล้วก็ เป็นการทำให้เราได้สังเกตต้นพริกของเราแต่ละต้นแบบช้าๆเลยนะครับ ถึงพฤติกรรมว่ามันมีอะไรมารบกวนเขาไหมนะครับ มีวัชพืชรบกวนมีสัตว์แมลงรบกวนเขาไหมนะครับเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เรา สังเกตสิ่งที่เราปลูกขึ้นมานะครับอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็บำรุงรักษาเขา แบบใส่ใจเลยนะครับ ง่ายๆครับแค่นี้เอง ทำให้ดินร่วนซุยสังเกตได้นะครับขนาดดินรดน้ำสปริงเกอร์ครับเขาก็ยังแน่นนะครับ นั้นถ้าเขาได้รับการพรวนดินแบบนี้มันก็จะทำให้รากเขา เดินได้ดีขึ้นนะครับ ง่ายๆนะครับ สองคนนะครับปลูกเป็นแบบแถวคู่ครับทำ ไล่กันไปนะครับ นี่มาดูนะครับนี่ อ่าก็ไม่ได้ช้านะครับ อ่าวัชพืชอาจจะเกิดเพราะว่า ฟางที่เราปกคลุมครับบางไป แล้วก็คลุมช้าไปนะครับ มือหนึ่งจับประคองไว้อย่างนี้นะครับ ติดเลยไม่ต้องเสียดายนะครับ ไม่ต้องเสียดายทั้งนั้นครับเพราะว่าสายพันธุ์อัมพวาโกเนี่ยแตกกิ่ง ค่อนข้างดีเลยนะครับ จริงๆทำได้กับทุกพริกนะครับจริงๆจุดประสงค์หลักก็คือการทำความสะอาด โคนต้นพริกนี่นะครับ เพื่อบำรุงรักษาลำต้นเขานะครับให้ต้นเขาใหญ่สมบูรณ์ก่อน แล้วเราถึงค่อยเอาผลผลิตนะครับยังไม่ต้องรีบนะครับ นะต้นละไปไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับเสร็จแล้ว มาดูมาดูต้นนี้ครับเพื่อนๆนี่ นี่นะครับมาถึงปุ๊บแหวกแหวกกันนะครับ นี่สุดยอดนะครับเห็นไหมครับวัชพืชเต็มเลย ไม่เป็นไรถอนออกได้ ถอนออกแล้วนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าจับยอดของลำต้นพริก ประคองไว้นะครับ บุดบิดซ้ายบิดขวานะครับแล้วแต่ถนัดเลย ห้ามดึงฉีกลงนะครับให้บิดซ้ายหรือบิดขวา นี่แล้วก็มีผู้ช่วยมาคนหนึ่งนะครับทำทำกันสองคน พรวนดินนะครับ ทำดินเสร็จแล้วครับทำที่สำหรับไว้ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้ไก่นะครับ โอเคนะครับ เราก็จะทำกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆจนกว่าจะเสร็จนะครับแล้วก็เดี๋ยวสักครู่นะครับจะพาเพื่อนๆไปทำดู แถวนะครับแถวที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะต่างกันยังไงครับกับทำกับไม่ทำนะครับ ก็จะดูสะอาดหูสะอาดตาขึ้นมานะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลองไปชมกันครับ ทำไปทำไม่เหมือนนะ
นี่คือชมหน้าทีมงานของเรานะคะ ทีมงานปลูกพริกนะคะ ทีมงานคุณภาพนะคะวันนี้ นี่นะคะ ต้นพริกของเราก็ไม่มีวัชพืชนะคะ ที่อยู่บริเวณโคนต้นของพริกนะคะ นี่นะคะพริกสามสี่ร่องนี้นะคะ เราก็ได้ทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ลักษณะ ของต้นพริกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็พามาดูการแต่งสาวพริกนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนมีข้อซักถามหรือว่ามีข้อแนะนำนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาแนะนำเข้ามาถามได้นะคะ เพราะว่าเราก็เป็นมือใหม่หัดปลูกนะคะ ก็ยังไม่มีประสบการณ์ในการปลูกพริกนะคะ ก็ปีนี้เป็นปีแรกนะคะ เราก็เรียนรู้จากพี่ๆนะคะ ที่อยู่ในกลุ่มปลูกพริกนะคะ ที่เขา เอ่อเชี่ยวชาญนะใช้คำว่าเชี่ยวชาญในการปลูกพริกนะคะ เราก็เรียนรู้ด้วยตัวเองบ้างนะคะ สอบถามพี่ๆเขาบ้างนะคะ ว่า ปลูกพริกยังไงดูแลยังไงนะคะ แล้วเราก็มาปรับใช้กับแปลงพริกของเรานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับ มือใหม่หัดปลูกนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อ๋อดูนะคะ ทีมงานเราตอนนี้ ก็ จะให้ปุ๋ยพริกแล้วนะคะ ในส่วนของร่องที่เราทำการแต่งสาวพริกเสร็จนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ